ตั้งแต่เล่นเกม Free Fire มาประมาณสองปีมั้ง มีหลายคนถามนะว่าพี่อายุเท่าไหร่ พอพี่บอกไปก็ <laughs> มีแต่คนเดาผิดเลยอะพอพี่ให้เดา มีแต่คนเดาผิดเลย ทุกคนคิดว่าพี่อายุเท่าไหร่ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาเลยก็ได้ แต่พี่พี่ไม่เฉลยนะคลิปนี้ ต้องไปถามใน stream หนูเวลาพี่ stream อะต้องไปถามใน stream พี่จะบอกผ่าน stream ว่าพี่อายุเท่าไหร่ คนรู้แล้วก็อย่ามาคอมเมนต์บอกนะ คนเดาผิดอ่ะ มีแต่คนเดาผิดทั้งนั้นว่าพี่อายุเท่าไหร่ เล่นเกมไหนก็มีแต่คนว่าเสียงไม่เหมือนอายุ ลองเดาเล่นๆดูนะคนดู คลิปนี้ก็ เล่นกับคนดูนะเนี่ย คลิปนี้อ่ะ เบอร์อะไรนะที่เล่นวันนั้น เบอร์สามเบอร์สี่ใช่เบอร์สามเบอร์เบอร์ไปดูก่อนนะเบอร์สามเบอร์สี่นี่แหละ ที่เล่นวันนั้น ยังไงก็ฝากติดตามแอปแดงด้วยนะคนดู ฝากกดไลค์กดแชร์แอปแดงด้วยจ้า TikTok ด้วย